ยาก แต่ แต่ หนอข้าวจื้นสู ม แบบพญาภูมิ บลมเก่าเงา วางข้าวสี่บท ไว้เป็นแบบเบา ผู้เขียนจะได้ ก็อย่างนั้น บ่ถ้าหาของอื่นมาฟัน ฮือหัวหมุนติ้ว เมาโซน เจ็ดตัวเตียวล้อม ควางควางหนโหน สามตัวเหลียววน มากองตั้งหน้า ข้าวโบราณบ่มีไผ่ กาม เขียนมาอวดโชว์แต่ลุ เขียนมาอวด โชว์แต่ลุ แลนายเฮย